อ่ะอีกหนึ่งข่าว สงบจิตสงบใจกันหน่อยดีไหมคะ
อ่าใช่ อันนี้ต้อง ต้องช่วยแล้ว เพราะว่าเศรษฐกิจรู้สึกว่า
ค่ะ
คือไม่รู้จะเถียงกันยังไงเนาะเศรษฐกิจดีไม่ดีเออโตแต่โตอืด
อืม
อืม
อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกันสวดมนต์นะคะโดยเฉพาะชาวพุทธเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะมันมีมติของมหาเถรสมาคมออกมาว่าอยากจะให้ทุกๆวันจันทร์เป็นวันที่ชาวพุทธทุกท่านถวายเป็นพระราชกุศลต่อในหลวงในปีมหามงคลปีนี้ด้วยการสวดมนต์ทำบุญไหว้พระทำบุญใส่บาตรนะคะการประชุมที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ
สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเป็นการประชุมของมหาเถรสมาคมแล้วก็กำหนดออกมาแบบนี้นะคะว่าเพื่อเป็นการรวมจิตใจของชาวพุทธในประเทศไทยก็ขอให้ชาวพุทธในประเทศไทยร่วมกันเจริญจิตตภาวนาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
คือที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็มีความเห็นนะครับ ก็คือหนึ่งให้ทุกวัดในราชอาณาจักร และวัดไทยในต่างประเทศด้วยนะคุณชาดา
ค่ะ
จัดพิธีเจริญพุทธมณฑลเจริญจิตภาวนา หลังทำวัดเย็นทุกวันจันทร์ตลอดปี และก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนเนี่ย มาร่วมทำพิธีด้วย และสอง ให้ใช้ ฉัตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือตาสัญลักษณ์อ่ะ
ค่ะ
อ่าหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ย นะเป็นบทสวดเจริญพุทธมณฑลด้วยทุกครั้ง สาม ให้วัดทุกวัดในราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างแดน จัดพิธีทำบุญตักบาตรแสดงพระธรรมเทศนาเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมโดยสวมเสื้อเหลือง
ค่ะ
เข้าร่วม
ก็ทุกวันจันทร์นะคะเชิญชวนสวดมนต์ฟังเสียงท่านรัฐมนตรีพวงเพ็ชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพูดถึงกิจกรรมนี้กันหน่อยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการสวดมนต์เนี่ยมี เถระสมาคมนะคะได้มีมติว่าให้ทุกวันจันทร์นั้นให้ทุกวัดทั่วประเทศนั้นสวดมนต์ถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสครบรอบพระชนมพรรษาหกรอบนะคะก็คือในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เชิญชวนให้ใส่เสื้อเหลืองนะทั้งประเทศนะคะในวันจันทร์นะคะที่มีตาสัญลักษณ์แล้วก็สวดมนต์ให้ในหลวงตอนเย็นนะคะก็จะมีบทสวดมนต์ให้นะคะ ค่ะก็วัดไหนที่สะดวกจัดก็เริ่มเริ่มจัดได้เลยทุกวันจันทร์นะคะหลังสวดมนต์เย็นค่ะ